ปูไปรยาเสิร์ฟความแซ่บในชุดสีดำ เรียกได้ว่าสวยออร่าขึ้นทุกวันเลยเลยค่ะสำหรับนักแสดงนางแบบสาวชื่อดังของไทย อย่างปูไปรยาลุนเบิร์ก หลังมีโอกาสได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Paradise City ประกบคู่กับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกบรูซวิลลิส และจอห์นทราโวลตา เพราะตอนนี้ก็ทำงานที่ต่างประเทศเป็นหลัก แต่ถึงอย่างนั้นก็มีภาพไลฟ์สไตล์นอกจอออกมาให้แฟนๆชาวไทยได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดก็มีภาพความแซ่บออกมาให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง ในชุดเดรสสีดำ ซึ่งแม้ท่อนบนจะดูเป็นชุดเดรสธรรมดา แต่ท่อนล่างกลับแซ่บไฟลุก เพราะเป็นชุด bodysuit โดยมีซีทรูบางๆ เพิ่มความเซ็กซี่ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สวยมากครับพี่ปู Amazing you're the winner สวยจ้ะที่รัก Amogos is beautiful but น้องปูงามกว่า งานนี้ก็เลยทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะ เพราะความสวยแซ่บเวอร์ เอาเป็นว่าแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามภาพความเคลื่อนไหวแซ่บนอกจอของสาวคนนี้ ก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram ปรายาลุนเบิร์กกันได้เลย